ธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคล แล้วก็ไม่รู้จัก ตาย ไม่รู้จักข้าวนิพพาน นั่นพระพระพระพุทธเจ้าจริงนั้นไม่รู้จักข้าวนิพพาน ยังมีอยู่ตลอดกาล คู่ คู่กัน กับสิ่ง ที่เรียกว่าโลกหรือทั้งหมด ถ้ายังมีสิ่งที่มีชีวิตคิดนึกได้คือคนอยู่แล้ว ธรรมะก็ยังมีอยู่เรื่อยปรากฏอยู่เรื่อย แม้ให้คนหมดไปโลกหมดไปไอ้ธรรมะก็อยู่ในฐานะที่ไม่ปรากฏ ก็เราไม่รู้จักตายไม่รู้จักข้าวนิพพาน ต้องรู้จักพระในลักษณะอย่างนี้จึงจะเรียกว่า ธรรมประยุกต์ มาในขั้นตั้งต้น คือเกี่ยวกับคำพูด ทีนี้ก็มาถึงคำว่ามาร มารมีรูปเหมือนที่เขียนฝาผนังโบสถ์ มันมารของเด็กๆ พระพุทธเจ้า ได้กล่าวถึงมาร ในพุทธภาษิต อยู่มาก มากครั้งมากแห่ง ไปอ่านดูในพุทธประวัติ แต่ความหมายมันก็อย่างเดียวกันอีกคือมันไม่ใช่ตัวคน จะเป็นกายเนื้อหรือกายทิพย์หรือกายก็ตามมันไม่ใช่ตัวคนอย่างนั้น แต่มันเป็นธรรมะ ฝ่ายตรงกันข้าม กับไอ้ที่เรียกว่าพระเมื่อกี้ธรรมะไหนที่เรียกว่าเห็นแล้วเป็นเห็นตถาคต ที่ธรรมะที่ตรงกันข้ามนั่นแหละมันคือมาร ครูบาอาจารย์ของเรา ที่เป็นชั้นบุรพาจารย์ นมนาน จำแนกมารไว้ เป็นห้าปัญจมาเรว่ามารทั้งห้าเนี่ยมีคำสวดเป็นคำกลอน คือกิเลสมาร นขันธมาร มัจจุมาร ก็ เทวปุตตมาร อภิสังขารมาร เป็นห้ามาร การแจกมารเป็นห้าอย่างนี้มันก็ยังไม่เคยพบ ในพุทธภาษิต แต่ก็เป็นที่เชื่อถือได้ หรืออาจจะมีในพุทธภาษิตที่ผมยังไม่เคยพบ ข้อนี้จะไม่วินิจฉัย จะวินิจฉัยไอ้ตัวมารทั้งห้านั่นดีกว่า ถ้าเราไม่รู้จักไอ้ตัวมารทั้งห้าที่ถูกต้อง อย่างเดียวกับ พระ ในลักษณะที่เรียกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตแล้ว เราไม่อาจจะกำจัดมาร คือไม่อาจจะเอาธรรมะประยุกต์ เพื่อทำลายมารได้ ให้ธรรมะประยุกต์ที่ต้องถูกฝาถูกตัวอย่าลืมว่าต้องถูกฝาถูกตัว ต้องมีฝ่ายที่จะกำจัดมารแล้วก็ต้องมีมารจริงๆ แล้วก็เล่นงานมารนั้นเข้าไป เมื่อเราฉีดดีดีทีเข้าไปที่มดแมลง มันต้อง จริงเป็นเรื่องจริง แล้วก็ถูกฝาถูกตัวอย่างนั้น มันจึงจะมีประโยชน์เมื่อมีปลวกมีมดมีแมลง จะฉีดยา ปราบแมลงนั้นก็ไปที่ตัวแมลงมันก็ถูกเรื่อง ถูกฝาถูกตัว นี่เพราะเราเห็นรู้จัก อยู่ เห็นอยู่ซึ่งตัวแมลง แล้วก็ใส่ ยาปราบแมลงนั้นลงไปที่ตัวแมลง นี่เรียกว่า ถูกฝาถูกตัว นี่เมื่อไอ้สิ่งที่เรียกว่ามารไม่รู้อยู่ที่ไหน แล้วแถมไอ้สิ่งที่เรียกว่าพระก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ที่เป็นตัวจริงมันเป็นแต่ในความฝันในความคาดคะเนในความว่าเอาเอง ด้วยปาก ก็เลย ไม่มี ไม่มีการกระทำที่ถูกฝาถูกตัว นี่เราต้องเอามารมาได้ซะก่อน แล้วจึงเอาธรรมะ ประยุกต์เข้าไปที่มาร เหมือนที่เราใส่ดีดีทีลงไปที่มดแมลง ขอให้คำจำกัดความทั่วไปในเบื้องต้นว่า ไอ้สิ่งที่เรียกว่ามารมารเนี่ยมันสรุปอยู่ที่คำคำเดียวคือความ คิด หรือความรู้สึก ที่ไม่พึงปรารถนา ไอ้ความคิดก็คือความรู้สึกความรู้สึกก็คือความคิดหมายถึงมันเกิดขึ้นในใจ ในความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนา นั่นคือมาร เพราะว่า ความรู้สึกที่นี้เกิดขึ้นเมื่อไรแล้วมันก็ เดือดร้อน ถ้าว่าจะนั่งก้นไม่ติดพื้น เสมอไป เมื่ออย่างน้อยที่สุดก็ทำให้กระวนกระวาย ถ้าเราพ่ายแพ้แก่มาร คือมันเกิดขึ้นมาในใจได้ แล้วเราไม่สามารถจะหยุดมันได้ ที่ทำไมต้องแจกความรู้สึก ที่ไม่พึงปรารถนาที่เรียกว่ามารนี่ออกไปตั้งห้าอย่าง ก็เพื่อง่ายแก่การประยุกต์นั่นเอง เป็นเรารู้จักว่ามดแมลงชนิดไหนที่ใช้ยาปราบแมลงสูตรไหนเนี่ยมันก็ต้อง ได้ดีกว่าที่ไม่รู้ จักแยกหรือจำแนกออกไปอย่างนี้ นี่เราจึงจำแนกมารเป็นกิเลสมารขันธมารมัจจุมารเทวปุตตมารอภิสังขารมาร อย่างน้อยก็ห้าแขนงที่มันจะก่อให้เกิดความรู้สึกกระวนกระวาย ไม่พึงปรารถนา กิเลสมารอันแรกก็คือ กิเลสโดยตรง ที่เรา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 พูดถึงกันมามากแล้ว โลภะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิ ริษยา ขี้ขลาด ขี้กลัวอะไรก็ตามใจ เป็นเรื่องกิเลสโดยตรง นี่เป็นมาร เกือบจะไม่ต้องอธิบายกันแล้ว มันก็ให้เกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาทั้งนั้นทั้งนั้นคือร้อน เอาเราผ่านไป ได้